안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับ AW แปด นะทุกคนก็อยู่กับเกม Dream of Macau นะ เกมนี้ก็ รู้ๆอยู่แตกง่าย แต่ก็ไม่รู้วันนี้มันสิเป็นจังได้ มาเดี๋ยวเราเริ่มจัดกันเลยค่ะ มาดอกแรกก็ ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วนะ มาแล้วพันสี่ร้อยสี่สิบนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ เบาๆกดไปแบบกรุบกริบกรุบกริบนิดนึง เออ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวใกล้วันหวยออกอ่ะ อุ๊ย ก็ ขอให้ทุกคน ถูกหวยกันนะจ๊ะ จุ๊บแจงก็ไม่มีเลขเด็ดอะไรหรอกเนาะ เพราะว่าก็ ไม่เคยถูกอะทุกคน มาเล่นเกมดีกว่า มา ตัวเจยังไง โอ้โห เสียดายว่ะแถวแรกอีผู้หญิงไม่มา ผู้หญิงนี่คือตัวแพงสุดเลยนะทุกคน ผู้หญิงกับชิปแล้วก็ลูกเต๋าก็คือตัวแพงนะ อีตัวอักษรธรรมดาก็เบาๆแต่เบาๆแค่นั้นแหละ มาเอ โอ้โห หุย จะหมดแล้วอะทุกคน ทุนหมื่นห้าของเพ่โอ้โห วายวายมาสองกูขออะไรก็ได้ที่มันแบบ เอาหน่อยอะเออ ยังไง เออ ได้วายมาอีก ได้มาอีกสี่พันกว่า เออ เอาวะ ยังได้ต่อ ยังได้ต่อโหเมื่อกี้เกือบหมดแล้วอะทุกคน แต่ก็กู้กลับมาได้นะ มาโหนึกว่าจะได้เลิกแล้วกู สานฝันวัยเยาว์ของแท้เนี่ย ตัวแพงบอกแล้วค่ะ แค่ดอกเดียวก็มาสามพันสองนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่เด้อ ขอมาแบบจัดหนักทีเดียวเน้นๆหน่อยน้อง Dream of Macau นะทุกคน เออ โดนไป ยาวไป ตัวเจมายังไง อ้าว นึกว่าเจได้ชิปว่ะ โอเค โอ้โห ถ้าวายมานี่คือไม่อยากให้มันหยุด อยากให้มันไปต่อเรื่อยๆอ่ะ อุ๊ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาสิบเจ็ดหมุนนะทุกคน มานิ่งๆ แต่ก็ scatter เข้าเฉยนะ โอเค ตัว Y มาแล้วแวะ ยังได้อยู่ ขอลูกเต๋าลูก เออ ได้ Y มาแล้ว จัดมาตัว J เอ้ย ตัว K ยังไงต่อ อ่ะ หยุดไปที่คูณห้าทุกคน แต่ก็สวยอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่คูณห้าแล้วนะ คูณหกละ คูณเจ็ดละ เดี๋ยวขอไปเรื่อยๆ แล้วตั้งสิบสามหมุนนะ มันน่าจะคูณสิบขึ้นไปแหละดูออก ไป ลูกเต๋ามาหน่อย เออ ตัว A มาก็ยังดีเว้ย ลูกเต๋ายังไง โอเค ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบแล้วนะ หลังจากนี้ก็จุกจุกแล้วนะ ขอแค่อย่าว่าวก็พอ ขอแค่อย่าว่าวก็พอ ยังไม่เท่าทุนเลยนะทุกคน เออ ดอกนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ตัวคิวมาต่อยังไง ขอลูกเต๋าโอเค ดอกนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วนะทุกคน ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังไง ดอกนี้ big win เอ้ย big win big win ไปนะทุกคน สองหมื่นกว่า แน่นอน สองพันแปดคูณสิบห้าทุกคน เกินเบอร์ โอ้โห ต้องไปจัดนะทุกคน Dream of Macau ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ยังไม่ลองต้องไปจัดเด้อค่ะ แตกหนักจริง สี่หมื่นหนึ่งนะ แล้วอีกเจ็ด free spin นะทุกคน ตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆ หลังจากนี้ก็รัวๆไปเลยจ้า พันสี่ไปอีก โอ้โห ดอกนี้ big win ไปอีกดอกนะทุกคน เหลืออีกห้าหมุนไม่รู้จะแตกแสนหรือเปล่านะโห โอ้ my god ไม่ได้แตกแสนมานานนะ วันนี้แหละที่แม่รอคอย อีไป ขอร้องสามหมุนสุดท้ายอย่าว่าว อย่าว่าว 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 โอเค ว่าวหมดเลยอะทุกคนทั้งสามหมุนนะ แต่ก็บวกมากว่า เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห เลขสวยนะทุกคน อย่าลืมเอาไปแทงหอยละกัน อีอี มา ก็บวกมาประมาณ เอ่อ หกหมื่นกว่าทุกคนก็ถึงเวลาต้องลาไปก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดนะ แล้วก็จะเก็บเอากำไรไปเล่นเกมอื่นด้วยนะทุกคน อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ฝากด้วยจ้ะ ไปลองเล่นดู Dream of Macau ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ